ลูก้า มาโก้
จะไม่เหนื่อยเลยค่ะพี่ฮาบีถ้าไม่ต้องแลกรองเท้ากับเจโกะ อะไรลูก หิวข้าวไปไปกินข้าวโกะเอารองเท้าโกะไหม เอารองเท้าโกะไหมมันยื่นออกมาแล้วลูกหน้ามันจะถลำมาลูก เอาปรับเอาปรับรองเท้าโกะก่อนอ่ะแล้วค่อยมาแลกกับมาม่าใหม่สักแป๊บ
มาอุ้มแม่ป้าอุ้มแม่มา
ไม่เอ
หนึ่ง
ป้าอุ้มมาลูกมาจะถือ
า
อ่ะอ่ะไม่เอา
ไม่เจ็บ
โอเค แต่โกะระวังถลำนะลูกนะ
เดี๋ยวป้าอุ้มได้มา
ไอ้ก็ถลำ
ผมมะ
ปะ
อะไรคือหลำ
อ่ะอ่ะอ่ะ
มาทางนี้
อ่ะให้กี้ กี้ปะปะ
อ่าอ่า
มาอะไรคือถลำ
อ่ะมีแลกกันนะคะ
นี่หลับแล้ว
อะไรคือถลำ
อ่ะกดใส่รองเท้าโกะเพราะ
มามาเป็นอะไรอ่ะ
มาม่าก็รอยแดงจากการที่การที่ใส่รองเท้าโกะไงลูก มันก็ถลอกเพราะรองเท้าโกะ
อ้าวหมามาเหยียบไส้เดือน
ฮะ ไหน
ได้ไง
ไม่ใช่มันเหยียบอยู่แล้ว
อ้าวมันแบนนะ อ่ะไป
มามาอะไรคือถลำ
ไม่ต้องใส่รองเท้าอ่ะไปเออ
อ่ะมีเก็บรองเท้าให้โกะหน่อย
โอเคไปลูก
อ๋อโกดได้โดนอุ้ม ก็โดนอยู่ตรงซอย ที่บอกว่าอุ้มก็ได้แค่หนึ่งวิ
กี้แก้มแดงแล้วครับ
มันไม่แฟร์จริงๆ
ผมสลบครับแม่แม่ครับ
มามา
ตอนนี้ก็เป็นป๊าป๊ากับน้องโกะพี่ลูก้าเดินกับหมาม่าไง
ก็เมื่อยก็เดินทางทางแล้วอ่ะ
แล้วลูก้าลูก้ายังไม่ยอมจะกลับเลยนะลูกนะ
ก็ไม่มีคนยอมอุ้มหนู
คุณอู
อ่าเดี๋ยวป้าอุ้ม
สักคน
บอกว่าสงสารพี่ต้า
ได้มา
ลูก้าถ้างั้น
อุ้ยลูก้านี่ดู swan swan
next time หมาม่าไม่พามาแล้วนะ
ได้
เดินไกลมากเลยค่ะ
swan
พี่อนันต์อนันต์อนันต์น้อย เพราะว่าเรายังไม่เจอทางออกเลยค่ะจนถึงตอนนี้ กี้ก็ผมไม่สนละฮะว่าเกิดอะไรขึ้นฮะ ผมขอสลบก่อน ครั้งหน้ามาซาฟารีนี่ล่มเริ่มต้องมีมาละ
อ้าวจริงๆมีร่มอยู่ในรถน่ะ
รถในกระเป๋าก็มีค่ะ
เนาะ ขอบคุณพี่อมรรัตน์ค่ะ
มาบอก
กี้หลับนะครับเดินเร่งได้เลยค่ะที่รักเพราะโกะไม่นี่แล้วไงคะ
อ่าถึงทางออกแล้วค่ะ
พยายามจะแกล้งแบบ
ถึงทางออกแล้ว
คือนี้เดี๋ยวพี่สหาย
เฮ้ยมีนกมาร้องเรียกอะไรด้วย
อ่านี่ไงลูกที่เรามา
balance กัน
ที่เราต้องต้องต้องมาทางนี้
จ้า
มีนกมาลังเย่กับเรา
ใช่ไหม อ๋อตรงนี้ตรงนี้แหละเดี๋ยวมีเสืออยู่ข้างหน้าค่ะ
มีนกมาลังเย่กับเรา
ทางนี้ค่ะทางนี้แหละป๊าป๊า
ถ้าใครอยากจะเข้าแอร์เข้าห้องแอร์
ไปถ่ายเสือแล้วกลับแล้ว
อ่าแล้วป๊าป๊ากับพี่ลูก้าไปถ่ายเสือ
อ่าละค่ะเราจะมาถึงเสือน้อยแล้วนะคะ
มันก็ไป
พี่ เอ็ม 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 ขาน้องลูก้าเบื่อการขับขับมาพาดูหลายรอบน้องลูก้าก็เลยเบื่อเลยอยากเดินบ้าง ถ่ายรูปกับก็ มาเสือกันค่ะ
เอาเป็นมา
แล้วเดี๋ยวมาม่าพามาซื้อ
เป็นเบบี้ชาร์ก
น้องกี้ ราบุกี้ของแม่ๆทุกคนนะคะ
รูปเบบี้ชาร์
นอนแก้มย้อยแล้วค่ะสงสาร ที่รักแล้วรถอยู่ไกลเหรอคะไม่รู้ว่ารถอยู่ไหนอีก
ฮะ
ไม่รู้ว่ารถอยู่ไหนอีก
รถเดี๋ยวป๊าไปวนมาจอดได้
ไม่ใช่ตอนแรกจะไปเอามาให้กี้ก่อนไม่เป็นไร
อ๋อเราต้องไปทางนี้
เอ๊ะปลาบึกน้ำโขงที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ในนี้ อ้าวนี่แหละ อ่าไม่ใช่อันนี้ อากี้มาครับกี้มาครับ สลบออกไปนะคะพาแม่แม่ไปลุ้นทางออกด้วยกัน เราจะเจอทางออกแล้ว
เด็กๆป้าเคยเลี้ยงอยู่อย่างเงี้ย
ป๊าป๊าไม่น่าซื้อตั๋วไปเลยอะ
นี่ไงตัวเล็ก
มันไม่กัดลูกมันตัวน้อยแต่ไม่เห็นน้อยเลยที่เรามันก็ใหญ่อยู่นะ
เออ
ใหญ่กว่าเจ๊โกะอีก
แต่นี่ก็ยังน้อยกว่าตัวเมื่อกี้อ่ะ นี่ตัวน้อยอ่ะน่ารัก
ขวานขวานเออต้องใครถ่ายรูปให้น้องๆอะสิ
อ่ามามาช่วยมาช่วยถ่ายรูปหน่อย
มี่มี่
นี่
มี่ เดี๋ยวน้องถ่ายให้เองค่ะ
อ่าเบบี้ ใส่รองเท้าก่อน อ่ะ
นี่ระวังอย่าให้กล้องมันวืบ ต้องติดพี่ต้ากับเราเลย เพราะว่าเดี๋ยวแล้วก็ให้ติดน้องว่าต้องเห็นไกลๆนะ พี่ต้าจะหันหลังให้กล้องก่อน นี่ไงถ่ายรูปกับพี่เสือแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวมาม่าถ่ายให้ เข้ามาอีกนิดนึง นี่เข้ามาใกล้ๆ ห้าค่ะ
เที่ยวซาฟารีค่ะ
เขาแซงอ่ะ
อ๋อเป็นอย่างเงี้ยคน
ก็บอกเขาสิลูก this is line
เออ อืมเขาไม่ใช่คนไทยเขาก็จะชอบแซง เรา เราไม่ต้องไปแซงหรอกลูก เขาแซงเรา
นี่ ลูก้าเราถ่ายไปสวยแล้วเราก็จะไปทานข้าว ตุ๊กตาเต็มเลยนะแล้วต่อไปหมาม่าจะไม่พามาอีกแล้วนะ เรามีหมวก รอน่าจะอีกนานนะคะมามาไลฟ์ให้ สงสารลูก
เห็นไหมพอเขาแซงเขาไม่กล้ามองหน้าป้าเลย สองคนนั้นเขาไม่แซงแล้วเขาไม่กล้าสบตาเลย เพราะเขาเขากลัวความผิดไงลูกเวลาคนเราถ้าทำอะไรผิดใช่ไหมฮะเขาจะไม่กล้าสู้หน้า เห็นไหมเห็นไหมเขาทำผิดแล้วเขาก็ทำเป็นเนียนๆ ฮะ ทำเป็นไม่รู้ไม่ไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่กล้าสบตาป้าเลย ถ้าเราไม่อยากไม่อยากกลัวใช่ไหมเราก็ไม่จำเป็นถ้าเราไม่ทำผิดเราก็ไม่จำเป็นต้องกลัวถูกไหม ใช่ไหมลูก ใช่ตัวเล็กเนี่ยเราเราตัวตัวเล็กเนี่ย โอ้ เราจะได้ตัวเล็กใช่ไหมเนี่ย
มาโก้บ่นนะคะ มีคนแซง มาโก้อุตส่าห์ต่อคิวมา
เนี่ยลูกเราได้ตัวเล็กนะ ตัวจิ๋วที่ป้าต่อแถวอยู่เนี่ย เขาน่ารักมากเลยนะ
ป๊าป๊าซื้อมากี่ใบคะ
ซื้อมาสามใบ ให้ม้าเข้าไปคือดีกว่านะ
No no เอามาถ่ายให้
ไม่เก็บสุดไม่เก็บสุดตรงนี้ เก็บสุดพ่อ
ใช่ค่ะพี่คณะแต่แบบ อืมขี้เกียจพูด เนี่ยแซงแบบว่าตัดหน้าไปเลย แล้วเขาก็รู้ตัวด้วยนะคะว่าเขาแซงเจโกะก็บ่น
ที่ผมก็บ่น
บ่นว่าเนี่ยเขาแซงเราหมามาเขาแซงเรา ให้เด็กๆอดทน อดทนกับการถูกแซง
One put hat on.
อืม ทำอย่างนี้ไม่ดีลูกไม่ดีนะ ไม่ดี เห็นไหม คนที่โดนแกล้งเขารู้สึก
โกเรารู้ว่าไม่ดีใช่ไหมลูกเราก็จะไม่ทำ
ไม่ดีเราก็ไม่อยากทำกับใครถูกไหม ใช่ไหมลูก
แล้วโกก็จะโตขึ้นมาเป็นคนดีลูก
เออเราก็ไม่ต้องอายใครถ้าเราไม่ทำผิดเห็นไหมเขาอายเราเขาไม่กล้ามองหน้าเรา ฮะ ก็เวลาทำผิดแล้วมันอายไหม ใช่ไหม มันอายนะเขาก็จะไม่สนิทแล้วเขาก็รีบไปด้วยเห็นไหมเขากลัว
เขาไม่มีบัตรค่ะที่รัก
อ้าว
เขาไม่มีบัตรเขาถ่ายไม่ได้
อ่าตัวตัวเล็กอ่ามาแล้วมานั่งกับป๊าลูก เอามาถ่ายด้วยกันเลยนะ อาโกะมานั่งข้างลูก้าแต่โกะนิดนึง
อ่ะอ่ะนี่ถ่าย
อันนี้ลูก
โกะนั่งสิลูกนั่งกับปี
มาทางนี้ ไม่โกะไม่โกะเดี๋ยวเสือมาอยู่นี่
เสือน้อยลูก
ได้ได้
โกะออกมาก่อนก็ได้มาถ่ายให้ก้าถ่ายกับฟ้าก่อน
อ่ะงั้นถ่ายทีละคน
ไม่ถ่ายทีละคนไงลูก
อ่ะไม่เป็นไรงั้นมานี่ อ่ะ
อ่ะเอากล้องปัดฟ้านะ
เอ่อเอาทีละคนไหม
เอาทีละคนดีกว่า
ทีละคนจะสวย
อ่ะโกะโกะมา
อ่ะโกะออกมาเออ
โกะมาอยู่นี้ลูก มีโกะ
มา มาถ่ายให้ โกโกไม่ต้องเข้าไปลูกโก ลูก้าลูก้า อ่า โอเค อามาก็
ขอพี่มาด้วยได้ไหม
มามานี่มานี่มา อ่ะอ่ะ ป้าด้วยมาด้วยป้ามาด้วย อ่ะตรงนี้ โกนั่งตั้งตักป้าไว้โกนั่งตักป้าไว้ อ่านั่งตักป้าไว้เดี๋ยวนี้
เอาเอาแล้วใครถ่ายรูปให้ป้าเอากล้องมา
เออ
เอ๊ะป้าเกือบไม่ได้รูปนะ
ให้หนูถ่ายให้ไหม
ได้ค่ะฝากถ่ายหน่อย
โอเค โอเค เอาเอารูปหรือวิดีโอเอาวิดีโอเนาะ
ถ่ายเป็นวิดีโอวิดีโอกับรูปเลยนะ
โอเคได้เลย โอเค ตัวเล็กค่ะ มองกล้องนะลูก
นี่แหละไปเลี้ยงมองกล้องเลยลูก
น่ารักอ่ะ
โอ้ยกอดน่ารักจังเลยลูก
ถ่าย portrait ให้ด้วยนะ
เอามือลูบหัวน้องได้นะลูก เอามือลูบหัวน้องได้
อ้ามันมองก็ใหญ่เลย
กอดรูปหัวสิลูกรูปหัวน้องเออทัช
โอเคคร
ทัชั
บโอเค
อ๋อขอบคุณค่ะ
ได้ portrait ด้วยนะคะวิดีโอได้
ป๊าป๊าเดี่ยวไหมคะป๊าป๊าเดี่ยว
ไม่เป็นไรให้ม้าดีกว่าป้า อ่าอ่าสองคนเลยไหมทั้งสองคนเลยไหม
อ่ะมามาอ่ะรวมรวม
อันนี้
เรามีสามใบ
อันนี้ มีสามมา
มันมันครบแล้วนะคะ
แต่เรามีสามใบนะ
อ๋อ
อ่า ถ้านั่งสองครั้ง นั่งอีกครั้งหนึ่งจะต้องเสีย ticket เพิ่มหนึ่งครั้งหนึ่งหนึ่งใบ
เอ๊ะแล้วเมื่อกี้คือเขาหนึ่งกับน้อง
สองคนสองคนคือสองใบ
น้อง
อ๋อโอเค อ่ะครบละ
แค่นี้เองเนาะ เอออ่ะ
ไม่อยากจับ
To take photo for you.
เออเอออีกที
ต่อด้วยอ่ะต่อ อยากเลี้ยงอ่ะมา
อ๋อเลี้ยงไม่ได้ลูกเสือเนี่ยเลี้ยงไม่ได้
แต่มันน่ารักอ่ะ ตัวมันเล็กๆมือมันใหญ่มาก
อ่ะ โอเค
อ้าวป๊ามันน่ารักอ่ะ
ป้าครับกี้ร้อนครับสงสารกี้ที่รักค่ะ ที่รัก กี้ร้อนค่ะ
What are you doing?
กี้ก็นอนรออยู่นะคะนอนหลับรอ สงสารไมกี้ โอ้ยจะได้สามแสนใจแล้วขอสามแสนใจไปเลยนะครับแม่แม่ครับ ไปครับป้าพี่ขวัญ ถือได้ไหม อ่ะเลยไปเลยไป เดินไปเลย สู้ชีวิตมากครับมาซาฟารี แม่แม่คะขอสามแสนใจกับทัวร์ทัวร์ทรหดครั้งนี้ เป็นไงล่ะลูกเห็นไหมลูก้ามาม่าสัญญาว่ามาม่าจะพามาวันนี้มาม่าก็พามา เออ happy ไหมคะลูกก็เหนื่อยแล้ว
มา มาพาไปซื้อที่มาม่าบอกจะซื้อได้ไหมอ่ะขนมปังเบบี้
โอ้โหลูก้าเดี๋ยวมาม่าพาไปซื้อที่อื่นพาไปซื้อ
มามันห่อ
เดี๋ยวมาม่ามันมีวาฟเฟิลที่อื่นเยอะเลยลูก เพราะว่าเราไม่อยาก
มาดูพวงกุญแจ
น่ารักไหม
พี่พี่ครับขอสามแสนใจนะครับ
เออเธอสงสารกี้ดูสิ
ใช่โอ้กี้กี้กี้ลุกขึ้นมาแล้วครับ กี้ลุกขึ้นมา ฮะกี้ทำอะไรลูก โอ้ มันร้อนครับขอนอนท่านี้ครับป๊าป๊า
ร้อนมันร้อน
กางร่มให้น้องหน่อยได้ไหมมี่เอาเอาที่อันนี้มาถือที่รักรอแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวขอกางร่มให้กี้หน่อย
เออเป็นเป็นร่ม
ร่มร่มไม่ต้องถือ เอ๊ะที่รักฝาก ฝากถือ นี่เอาเออ อ่ะอันนี้น้องถือได้อ่ะ
ขอให้ตุ๊กตามังกรแทนเสือก็ไม่เคยมีตุ๊กตาเสือ
ดูท่านอนกี้ครับ ท่านอนที่แสนร้อนก็เลยขออย่างนี้ครับ
ดีพี่ออม
ร้อนครับร้อน
It's cute, right? Okay.
เอาล่ะ กลางติดๆนะ โอเคครับท่านอนใหม่ของซุปเปอร์กี้ นู่นค่ะ นู่นออก
Zebra, zebra.
ว้าว จะถึงสามแสนใจแล้วครับ ส่งกันขึ้นรถ เดี๋ยวดูนะคะ ร้อนขนาดนี้ เรามีแคนดี้บิงช่วย
เดี๋ยว
ที่หน้า
ไม่ น้องก็เหนื่อยส่งน้อง
พากี้ครับพากี้นอนครับ กี้ซบพี่ขวัญไม่ไหวครับ มันร้อนครับ ขอนอนผึ่ง
อยากจะซื้ออะไรแต่มันช้า
อ๋อ ที่รักวันนี้สี่สิบเอ็ดองศา
อ๋อวันนี้มันร้อนมาก
ลูกก็ถึงแล้วลูก เดี๋ยวเราลงให้ป๊าป๊าวิ่งไปเอารถให้ค่ะ
อ่าโอเค เดี๋ยวป้ามาจอดข้างหน้าเลยนะ
เดี๋ยวป๊ามาจอดข้างหน้า ลูกลูกก็รออยู่แถวนี้ก่อนลูก มันล่มดี
ขอน้ำด้วยนะขอน้ำเย็นๆ
ฮะ พี่ต้าขอคืออะไร เดี๋ยวนะคะ ขอกลับกล้องมามีหมาม้าอยู่ด้วยเพราะว่า ลูก้า ลูก้า อ่ะพี่ขวัญอ๋อพาผึ่งผึ่งพัดลมครับ กี้ผึ่งพัดลมครับ นอนผึ่งพัดลม ไปเดินออกไปตรงนู้นกันดีกว่า ลาบุกี้นะคะ คือต้องมีหน้าน้องหวานอยู่ด้วยตลอด เพราะว่าตอนนี้ช่องมันค่อนข้างสตริกค่ะ เพราะว่าเราถ่ายเด็กบ่อย ลูก้ามันออกแล้วลูก โอ้คอกี้แหงนไปไม่ขวัญแหงนไปหน่อย อ่าไปลูกป่าถึงละ ถึงละ วันนี้แม่ๆเป็นยังไงกันบ้างคะ ได้มาเที่ยวซาฟารีเวิลด์ด้วยกัน ขอบคุณสำหรับสามแสนใจที่กำลังจะถึงนะคะ ขอบคุณสำหรับสามแสนใจที่กำลังจะถึง <laughs> ร้อนละค่ะร้อนทนไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วลูกให้ให้ให้คุณพ่อตามเข้าไปแล้วนะคะ
<laughs>
คุณพ่อวิ่งออกไปแล้วนะ เขินเขินเขินบ๊ายบายค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวเรารอกันอยู่ตรงนี้ลูกเดี๋ยวป๊าป๊ามาแล้ว
คิดถึงเบบีเสือเหรอมา
โอเคค่ะแม่แม่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาน้องขึ้นรถก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ตอนช่วงประมาณสามโมงเย็นนะคะขอบคุณค่ะแม่ใหญ่เพนนีขอบคุณพี่ๆแม่แม่ทุกคนขอบคุณพี่รัตนาพรขอบคุณพี่ปิวปิวขอบคุณพี่แอนขอบคุณพี่ประยงนะคะขอบคุณพี่ ดับเบิลยู ดี Smile ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่อยู่ในวันนี้ด้วยกันนะคะแล้วก็มาเที่ยวด้วยกันที่ซาฟารีเวิลด์ขอบคุณแม่ๆวันนี้มากันถึง สองพัน ท่านเลยนะคะ ขอบคุณพี่วริษาค่ะพี่วริศลานะคะ ขอบคุณคุณนายบุษบานะคะเมนคู่น้องนุกน้องปายขอบคุณพี่คณะค่ะ
ใครคือน้องปายอ่ะ
พี่ปายลูกพี่ปายปายออริโอ โหเรียกน้องปายไม่ได้ลูกกดต้องเรียกพี่ปาย เมื่อกี้กดถามใครคือพี่ปายกดจำพี่ปายได้ไหม จำได้ เด็กๆจำพี่ปายได้ขอบคุณมากนะคะพี่ๆแม่ๆทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวสามโมงเรามาเจอกันนะคะ